สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขและป้องกันนะครับ การที่ถูก malware นะครับจากข้อความที่ส่งมานะครับ ซึ่งเป็นข่าว การเมื่อวานนี้นะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้ทำคลิปเกี่ยวกับ การป้องกันและกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะป้องกัน malware พวกนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่ Facebook ของตัวเองนะครับ ต้องเป็น Facebook ที่ กดเข้าไปแล้วโดน malware นะครับ หรือว่ากดเข้าไปแล้วไม่โดน malware ก็ได้นะครับ แต่อยากจะทำเพื่อความสบายใจนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ขีด3ขีดครับผม เลือกไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับผม ในส่วนของหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนเลือกไปที่การตั้งค่านะครับ เลือกไปที่การ รักษาความปลอดภัยนะครับ ในหน้านี้การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ สำหรับใครที่ กดลิงก์ที่เขาส่งมาให้นะครับ ให้ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ อันดับแรกเลยทุกคนต้องมาออกจากระบบนะครับ มาดูว่า เราติดหรือยังนะครับ เราติดกับดักของเขาหรือยังนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วเลือกตรงที่อุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบอยู่นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนนิดนึงนะฮะเพื่อให้โทรศัพท์ได้อัปเดต แล้วก็กดดูทั้งหมดครับผม โอเคครับ ตรงนี้ถ้ามันมีการใช้งานมากกว่า1การใช้งานนะครับ ที่เรามั่นใจว่ามันไม่ใช่ของเราแน่ๆเนี่ยหรือว่ามีการเข้าสู่ระบบจากที่ใดเนี่ย ให้ทุกคน จิ้มที่จุด3จุดแล้วกดออกจากระบบแบบนี้ครับ ทำทุกอันเลยนะครับ ถ้ามั่นใจว่ามันไม่ใช่ของเรานะครับ ให้ทุกคนกดออกจากระบบทุกอันเลยนะครับ โอเคนะครับพอออกจากระบบแล้วนะครับ ให้ทุกคนแบ็กกลับครับ พอทุกคนออกจากระบบเสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเปลี่ยนรหัส Facebook ด้วยนะครับ เปลี่ยนรหัสการเข้าสู่ Facebook นะครับ เดี๋ยววิธีการสอนผมมีสอนอยู่ในช่องนะฮะ ใครที่เปลี่ยนไม่เป็นก็ ให้เข้าไปเปลี่ยนแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ให้มาที่ เดี๋ยวขอแบ็กกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะงง มาที่ Facebook เหมือนเดิมนะครับ มาที่ขีด3ขีดเหมือนเดิมครับผม มาที่การตั้งค่าครับผม มาในส่วนของการรักษาความปลอดภัยแต่นะครับแต่เราจะเข้าในส่วนของหน้าต่างที่เขียนว่าแอปและเว็บไซต์นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ สำหรับเวอร์ชันที่เก่ากว่า 11 ลงมาเนี่ยให้ใช้ในหัวข้อนี้นะครับ Facebook สำหรับ มือถือเวอร์ชันเก่านะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นโทรศัพท์ใหม่แล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่แอปที่เข้าสู่ระบบโดย Facebook นะครับ เพราะตอนนี้เขาส่งมาในนามของ Messenger นะฮะ ในเครือข่ายของ Facebook นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปแก้ไขครับผม โอเค พอทุกคนเข้ามาในส่วนของหน้านี้แล้วครับ นี่คือ แอปที่อาจจะเป็น malware หรือไม่เป็น malware ก็ได้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ลบซะนะครับ ติ๊กไปเลยครับ แอปที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ย ก็ให้ลบไปก่อนครับ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าแอปพวกนี้ มันลิงก์กับ Facebook เราอยู่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า malware ตัวนั้นมัน เป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าเราจะป้องกันโดยการกีดกันมันออกก่อนนะครับ จากนั้นทุกคนกดลบครับผม ลบภาพและรูปภาพวิดีโอ ให้ทุกคนกดลบเลยนะครับ เขาก็จะบอกว่ากำลังลบแอปและเว็บไซต์ 31 รายการออกนะครับ จากนั้นทุกคนกดเรียบร้อยครับผม โอเคครับผม โอเคครับ แค่นี้เองครับ วิธีการป้องกันนะครับ ไม่ว่า ทุกคนจะเข้า กดเข้าไปแล้วหรือว่ายังไม่กดเข้านะครับ และที่สำคัญนะครับ หลังจากสิ้นสุด 2 กระบวนการนี้แล้วทุกคนต้องเข้าไปเปลี่ยนรหัส Facebook ของตัวเองด้วยนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ